ไงแม่
กว่าเราจะได้คิวเข้ามาเนี่ยขอคิวเป็นปีนะ
ไม่ค่อยออกทีวีนะอันนี้บอกก่อนนะ
ส่วนใหญ่อยู่ในออนไลน์คนติดตามในออนไลน์ครับผม
ถูกต้องครับผม
ฮะจากคลิป TikTok ฮะเกิดกระแสดราม่าตอบดราม่าเวลาออกงานในผับขายบัตรคอนเสิร์ตเป็นหมื่นบาท
จริง
ครับ
เขาบอกว่าคนไปรอยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์อีก
ตั๋วบัตรเนี่ยคอนเสิร์ตขายหมดภายใน1 ชั่วโมงไม่ว่าจะราคาแพงเท่าไหร่
แล้วก็บัตรใบละเป็นหมื่น
หนึ่งหมื่น
จริงหรือเปล่า
จ้องหน้ากันหน่อยจ้องหน้ากันหน่อยจ้องหน้ากันบอกว่าพร้อมไหมคะ
แถมแฟน
ไหนไหนลองทำไหน
ที่รักพูดหน่อยนุกบอกพร้อมไหมคะที่รัก
หันหน้าไปมองกันหน่อย
เขาเขินเขา
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
ไปผู้กำกับแจ็คไปจัดการหน่อย
ไม่ได้ต้องสั่งก่อน
เขาไม่ได้ยิน
ผู้กำกับ
นุ กบอกเลยบอกที่รักพร้อมออกทีวีไหมคะบอกไปบอกไป
ทำไมเธอใส่รองเท้า
ที่รักพร้อมออกทีวีไหมคะงานกันเป็นคู่จิ้นเงินล้านไงแม่
กว่าเราจะได้คิวเข้ามาเนี่ยขอคิวเป็นปีนะ
ไม่ค่อยออกทีวีนะอันนี้บอกก่อนนะ
ส่วนใหญ่อยู่ในออนไลน์คนติดตามในออนไลน์ครับผม
ถูกต้องครับผม
ฮะจากคลิป TikTok ฮะเกิดกระแสดราม่าตอบดราม่าเวลาออกงานในผับขายบัตรคอนเสิร์ตเป็นหมื่นบาท
ครับ
จริง
เขาบอกว่าคนไปรอยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์อีก
ตั๋วบัตรเนี่ยคอนเสิร์ตขายหมดภายใน1 ชั่วโมงไม่ว่าจะราคาแพงเท่าไหร่
แล้วก็บัตรใบละเป็นหมื่น
หนึ่งหมื่น
จริงหรือเปล่า
แถมแฟน
จ้องหน้ากันหน่อยจ้องหน้ากันหน่อยจ้องหน้ากันบอกว่าพร้อมไหมคะที่รักพูดหน่อยนุกบอกพร้อมไหมคะที่รัก
ไหนไหนลองทำไหน หันหน้าไปมองกันหน่อย
เขาเขินเขา
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
ไปผู้กำกับแจ็คไปจัดการหน่อย
ไม่ได้ต้องสั่งก่อน
เขาไม่ได้ยิน
นุ
ผู้กำกับ
กบอกเลยบอกที่รักพร้อมออกทีวีไหมคะบอกไปบอกไป
ทำไมเธอใส่รองเท้า
ที่รักพร้อมออกทีวีไหมคะงานกันเป็นคู่